วันนี้นะครับมันมีท่าทางเติมเงินแบบใหม่เข้ามาก็คือเวลากดใช้เนี่ยมันจะตบตูดแล้วก็ชี้นิ้วแล้วกวักมือเรียกมันคืออะไรครับเนี่ยไหนขออีกทีหนึ่งตบตูดชี้นิ้วกวักมือเรียก <laughs> ใส่กับตัวผู้หญิงนี่แบบว่าอืมผมอ่ะอืม
ผมอ่ะอืมกะละเลงตองแตงชอบพรศักดิ์ส่องแสง
มาดูของใหม่กันดีกว่านะครับวันนี้พามาดูตู้แปดทีการันตีกินเกลืออีกแล้วรอบนี้เป็น skin ดาบคาตานะไซเบอร์ออกแนวไซไฟโลกอนาคตนะฮะมีออร่าประกายสีม่วงๆฟุ้งฟิงวุ้งวิงกิงกล่องแก้วเวลาถือกันหน้าตาเป็นแบบนี้คาตานะ skin ใหม่ Hyper Core ส่วนของรางวัลอีกกล่องหนึ่งมันเป็น skin กล่องดวงใจ Audio Bomb นะไอ้นี่มันเป็นของรางวัลตั้งแต่ยุค Squad Beat แล้วนี่ทำไม จี เอ็ม ยังเอามาใส่ตู้อีกอะชอบขายของเก่าใช่ไหมเราอะหืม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 เดี๋ยวปัด แล้วก็มีอันนี้ด้วยเป็น skin airboard อันใหม่นะสามล้านอุ้ยทำไมแพงจังห้าบาทยังไม่เอาเลยทรงนี้มาลุยกันเลยนะครับเลือกของที่ไม่ต้องการออกสองชิ้นกดยืนยันกดตกลงเอ้าแต่ว่ารอบนี้มันเริ่มต้นที่สามเพชรนะครับราคาในตู้เปลี่ยนใหม่นะเป็น สาม หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า หนึ่ง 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 สอง สอง สาม สาม เลขเรียงหมดเลยนะเนี่ยมาก็เลขเท่าไหร่มีค่าเท่าเดิมนะครับยังไงก็ล้างตู้ชิ้นสุดท้ายแน่นอนลุยกันเลยชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองชิ้นที่สามชิ้นที่สี่ชิ้นที่ห้าชิ้นที่หก ชิ้นที่เจ็ดไม่ต้องลุ้นครับกดข้ามไปเลยแล้วก็ชิ้นที่แปดอันสุดท้ายล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับต่อไปตู้นี้คือทุกคนสามารถกดรัวๆได้เลยนะถ้าอยากได้ของรางวัลใหญ่ยังไงก็ล้างตู้แน่นอน ไหนขอดูหน้าตาดาบคาตาเนะหน่อยมันเป็นยังไงครับ Hyper Core Blue ระยะนี้ไม่มีพลาดแน่ก็เป็นดาบที่รูปทรงออกแนวไซเบอร์โลกอนาคตแล้วก็มีออร่าประกายสีม่วงๆนะครับสามารถถือโชว์หน้าล็อบบี้ได้ด้วยสวยไหมฮะผมว่ามันก็ไม่สวยหรอกมันแค่แปลกตานะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามันก็มีของใหม่เข้ามาอยู่ดี สรุปนะครับราคาเหมาเจ้าตู้นี้ทั้งหมดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรหรือคิดเป็นเงินจริงประมาณสามร้อยบาทนะฮะก็เดี๋ยวช่วงต่อไปไปดูในเกมกันว่าใส่เล่นจริงมันจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ มาลุยกันดีกว่านะครับวันนี้ก็อยู่กันในโหมดโดดร่มโหมดทั่วไปเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือต้องพาแจ็คกี้มาด้วยเพราะว่าช่วงนี้บอทเยอะจังบอทเยอะมากและคนตึงเนี่ยก็เยอะมากด้วยนะครับไม่รู้ว่าคนที่เล่นในมือถือเนี่ยเจอบอทเยอะเหมือนกับผมหรือเปล่านะฮะช่วยคอมเมนต์บอกทีนะครับมาวันนี้ลงกันที่โกดังเดิมสมัยเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วเมื่อก่อนชอบลงตรงนี้มากเลยนะไม่รู้ว่ายังมีคนดูที่ดูตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ดูยาวมาจนถึงตอนนี้หรือเปล่านะครับหรือว่า เลิกเล่นกันไปหมดแล้วหนีไปเล่นเกมอื่นใครยังอยู่เนี่ยช่วยพิมพ์บอกด้วยแล้วกันนะฮะเล่าสู่กันฟังใครจะอยู่ใครจะดูก็ขอบใจใครจะไปก็โชคดีเมื่อกี้ในเมืองมีคนซัดกันแล้วนะฮะมาลุยเลยแล้วกันวันนี้ภารกิจของเราก็คือตามหาดาบคาตาเนะเฮ้ย ไม่มันมีคนยิงข้ามภูเขามาจากนู่นใส่โคโน่ซะด้วยยิงกันข้ามทวีปแบบคิดดูแต่เมื่อกี้เสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันอยู่ในเมืองนะครับ นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่าเนี่ยไม่ไก่นะตึงนะ บัลลือล็อกเป้าอย่างไวเลยนะเราอ่ะข้างหน้ามีคนยิงนะเมื่อกี้นี่เปล่า นี่เน่นี่เน่นี่เน่ลวงไปดี เอ็ม โฟร์ เวล สามนั่นนนนมันจะมีแต่คนแบบว่าเล่นเป็นๆนะฮะในโหมดทั่วไปหรือว่าเขาหนีแรงมาลงหรือยังไงไม่รู้เหมือนกันเนี่ย รอถามคุณผู้ชมเลยนะครับเนี่ยอย่าลืมช่วยเม้นบอกกันด้วยนะครับ
ผมอ่ะอืมกะละเลงตองแตงขอพรศักดิ์ส่องแสงผมอ่ะ
ผมอ่ะอืมตะละลองตองแตงเติมเกมสองแสนได้เกลือเป็นของแถมผมอ่ะอืมเติมเกลืออีกสามแสน จี เอ็ม ปล่อยบอทเป็นของแถมและใครเขายิงตูดมาครับเนี่ยนู่นนะป่าวัยรุ่นยิงเสร็จแล้ววิ่งไปไหน นี่นะพ่อหนุ่มเสื้อม่วงเสื้อม่วงเนี่ยมันเป็นเสื้อสายฟรี บี ที เอส ที่ผมยังไม่ได้รีวิวนี่ว่าลืมไปเลยนะไอตัวนี้ยังไม่ได้เอามาใส่เล่นไปไหนแล้ว มาดีมาดี เนี่ยเนี่ยดูนะดูปฏิกิริยาของคนที่ผมเจอนะว่ามันตึงหรือไม่ตึง ยิงหลบอย่างไว มาดี ล้มหนึ่ง พ่อหนุ่มเสื้อม่วงหมวกฟางหมวกฟวงพูดไปพูดมาลิ้นจะพันกันนะหมวกฟวงฉันจะเป็นให้ได้เลยโจรสลัดหมวกฟางเฮ้ยมีเสียงเท้า มาเด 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 ก็มาเดก็มาเด ก็มาเด สวยมันต้องงี้ดิแจ็คกี้ซ้อนได้ทันเวลาพอดีเกือบแตกแล้วไม่ละมัวแต่เล่นจังหวะลนๆก็ยิงผิดยิงถูกอุ้ยนี่เจอแววคาตาเนะว่าแต่เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนปืนก่อนดีกว่านะเนี่ยวันนี้ขอเล่นเป็น เอ็ม สิบสี่ ละกันไม่ได้เล่นหลายคลิปแล้วนะฮะ เปลี่ยนปืนเสร็จแล้วก็ต้องมาซื้อชิปอัปเกรดขึ้นเลเวลสามนะมันถึงจะโหดแบบว่าสุดจัดปลัดไม่ได้บอกขนาดปลัดลาออกยังโทรมาบอกว่าให้มาอัปเกรด เอ็ม สิบสี่ เลเวลสามด้วย <laughs> ไม่อัพมันไม่ไหวนะครับเล่นปืนนี้ยังไงก็ต้องอัพขึ้นเลเวลสามโหดแบบว่าเห็นได้ชัดเลยแล้วเมื่อกี้แจ็คกี้ส่งกระแสจิตมาบอกว่ามีคนโดดลงมาตรงนี้ด้วยหรออยู่ไหนอ่ะ นี่เปล่า คุ้นๆนะไอ้คนนี้เหมือนโดนยิงตายตรงนี้ไปรอบนึงแล้วก็ยังโดดลงมาตรงนี้แล้วก็โดนยิงตายตรงนี้อีกรอบไปดูคาตานะกันดีกว่านะฮะและนี่ก็คือสกินใหม่คาตานะอ้อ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 อะไรครับเนี่ยวันนี้ชีวิตแลดูยุ่งเหยิงใครมันตอดมาระยะไกลไม่ดงไม่ดูมันและคาตานะไปยิงคนดีกว่ากระสุนมันน่าจะมาจากแถวนี้นะแต่ว่าวงมันเริ่มบีบแล้วว่าเขาอาจจะวิ่งเข้าวงไปแล้วก็ได้นะเนี่ยเฮ้ย เนี่ยเปล่าวัยรุ่น จะเฮ้ย มาสองเหรอเราอะนายพลไก่โอ้โหช็อตนี้ตบตูดสองทีชี้นิ้วกวักมือ <laughs> ท่าอะไรครับเนี่ยมิติใหม่แห่งการเต้นหน้าใส่ชุดผู้หญิงแล้วก็ไปกดอ่อยผู้ชายในโซนมากๆเลยนะผู้ชายน่าจะชอบ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะวลเมืองสองเมืองและใครเขายิงอะไร เสียงแมงหวี่มาจากไหนอ่ะ มานี่ดิวัยรุ่น ว่าไงปีกนก ปีกนกกับเราอ่ะฮึ ปีกนกกับเราอ่ะปีกนกกับเราอ่ะฮึหนวกหูสักนัดไหม หนวกหูสักนัดไหมหนวกหูสักนัดไหมหืมตึงเหรอเราอ่ะอุ้ยเดี๋ยว ผมว่า มันจะเยอะไปนะครับหลบเป๊บเยอะเกินปุยมุ้ย มาสามทางกันเลยทีเดียวเอ้าแล้วแจ็คกี้ไปล้มตอนไหนแล้วนะโอ้ sorry นะเมื่อกี้ติดศัตรูอยู่เสียงมาข้างล่างอีกแล้วอะไม่จบใช่ไหมเราอะขึ้นมาดิเดี๋ยวรอต้อนรับมีกระสุนไว้ต้อนรับนี่แหละมาดีกินให้อิ่มนะ มีเยอะ กระสุนผัดกะเพราแถมใส่ไข่พิเศษให้ด้วยแต่พิเศษใส่ไข่ก็สู้ธรรมดาใส่ใจไม่ได้หรอก
君の虜になってしま
แล้วใครยิงอะไรกันตรงนู้นครับเสียงมันมาจากที่เรา บวกกันแถวแถวเมื่อกี้ไอตัวที่หลอยผมข้างหลังไม่รู้หายไปไหนแล้วนะเดี๋ยวไปดูตรงโรงเรียนก่อนจ้าเอ๋ แม่โดนไม่เต็มแล้วเมื่อกี้มันมีตัวขอบวงด้วยนะเฮ้ยนู่นเปล่า ยืนทำไรวัยรุ่น ลกฟืนชื่ออย่างวะอ่านยากจังอีกตัวหนึ่งอยู่โรงเรียนนะอาศัยจังหวะนี้เข้าวงก่อนนะฮะเดี๋ยวตรงไปชุบแจ็คกี้ก่อนนะก่อนที่จะชุบไม่ได้เกมนี้มันยิ่งตึงๆอยู่เออยังไม่ได้นั่งดูคาตานะเลยนะเนี่ยไม่เป็นไรดูเฉพาะตอนวิ่งเนี่ยแหละเวลาถือมันก็จะเป็นออร่าเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะครับแสงม่วงวิบวับจับใจและข้างหน้าใครวิ่ง ผ่านเข้าไปขึ้นไปไหนนะวัยรุ่นโอ้ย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 โอ้โหอุตส่าห์ไม่เปิดดันโดนเปิดมาก่อนซะงั้นเหมือนเห็นสองคนนะเมื่อกี้ใช่อะเปล่าขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยโอ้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 มันยิงเจ็บจังเว้ยเฮ้ย จะได้ชุบไหมเนี่ยวงก็บีบมาแล้วด้วย ขอชุบหน่อยได้ไหมอะเพื่อน ลงมาแล้วนี่หว่าคิดว่าอยู่ข้างบน เอาไปหนึ่งลูก มาดิ มาเด ตีเดียวกันนะ มาเด ไอ้คนนี้อีกแล้วเหมือนโดนไปรอบนึงแล้วนะเมื่อกี้เกิดไวแท้ฟื้นขึ้นมาเร็วแจ็คกี้มีที่ลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะวงเริ่มจะเล็กแล้วมันก็ตึงจริงๆนะครับเกมนี้สังเกตแต่ละตี้เนี่ยโดดยิงกันสนุกสนานเลยนะ มันๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ไปเข้าวงกันดีกว่านะครับถ้าเกิดไม่เข้าตอนนี้เดี๋ยววงบีบขึ้นมาเนี่ยมันจะเข้าลำบากเกมยิ่งตึงๆอยู่ด้วย เฮ้ยแล้วไข่ โหนมาทำไม เขามีแต่โหนลงไอ้นี่โหนขึ้น ย้อนสอนนะเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็น คนนะโกดังข้างล่างเนี่ยมีคนนะคนแน่ๆไม่ใช่แย้แน่นอนโอ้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  ไอตัวนี้หรือเปล่าที่ดักผมเมื่อกี้ล้มหนึ่งอยู่ขอบเนิน เอาแจ็คกี้ เฮ้ย หลังมาไงอะเมื่อกี้เคลียร์แล้วนี่หว่าโอ้โห โดนหลอยหลังจบเลยแล้วตู้ชุบมันอยู่ข้างล่างด้วย ผมจะชุบได้ไหมครับเนี่ย เอาไอ้ตัวนี้ก่อน ชอบดักขอบวงอ่ะเดี๋ยวจะโชว์วิชา ปราณคาตานะเอ้า ยังไม่ทันฟันเลยใครมันหลอยใครมันหลอยหึหึหึหวดให้หลังลายหึหึหึพาเพื่อนมาด้วยเหรอสองคนนี้ล้มนะยังไม่หมดเพื่อนเขาน่าจะต้องอยู่แถวๆเนี่ยเผลอๆจะเป็นไอ้ตัวข้างบน ว่าไงเสื้อม่วง ชอบหลอยหลังหรือเราอ่ะหึ ไปไหนเรา เดี๋ยวจะโชว์วิชาปราณคาตานะอะโตโต ไอเนี่ยคนสุดท้ายของตีเมื่อกี้แน่นอนผมว่าน่าจะใช่นะเพราะว่าเขาช่วยกันดีเหลือเกินเหลือสามคนครับ เฮ้ยมีเสียง เอ้า ทำไมไปอยู่บนนั้นน่ะเพิ่งเกิดแน่ๆ เอาไปหนึ่งต่อม โดนเฮ้ยมีเสียงมา มาเด หมดไหมขอซ้อมฟันคาตานะก่อน เฮ้ย มาเด้มาเด้มาเด้ หมดไหมรอบนี้น่าจะต้องเหลืออีกคนนึงแหละเพราะว่าคนนี้ยังล้มอยู่นู่น เก็บของเหรอหืม ไม่รู้เรื่อง ตบตูดโชว์ไปอีกสองทีผมอ่ะอืม
ผมอ่ะอืมกะละเลงตองแตงขอพรศักดิ์ส่องแสงผมอ่ะ
ตะละลองตองแต่ง เติมเกมสามแสน จี เอ็ม ให้เกลือเป็นของแถม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสกินใหม่คาตานะไซเบอร์นะเป็นสกินดาบที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างของดาบเนี่ยให้ออกไปทางแนวแนวอนาคตแล้วก็มีเอฟเฟกต์ประกายสีม่วงด้วยนะครับลองดูแล้วกันว่าสวยถูกใจพอที่จะเสียเงินสามร้อยกว่าบาทหรือเปล่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะ